และนี่คือเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นกับผิวหน้าของฟานค่ะ ฟานขออนุญาตนะคะ มาเป็นกระบอกเสียงนะคะ เพื่อเตือนภัยทุกคนค่ะ ขอย้อนเวลากลับไปก่อน เมื่อวันก่อนฟานได้ไปร่วมงานกับเพื่อนๆที่งาน Wellveness เป็นงานแถลงข่าวเปิดตัวสินค้า 2 ชิ้นค่ะ ซึ่งสินค้าของเขาเนี่ย เป็นสินค้าที่ชื่อว่า CUCUMIS Cerabright Barrier Serum in Cream และตัวที่ 2 นะคะ CUCUMIS Neo Bright Dark Spot Correcting Rejuvenate Ampoule Serum นะคะ ซึ่งเนื้อของเขานะคะทุกคนแบบมันซึมไวเกินไป และที่สำคัญเนี่ยมันไม่มีกลิ่นสารเคมี มันเป็นกลิ่นออร์แกนิก แบบกลิ่นแตงกวากลิ่นอะไรสักอย่างที่มันแบบธรรมชาติอะทุกคน คือมันมีแบบ green tea มีความแบบออร์แกนิกทั้งหมด ซึ่งเรามองว่ามันทำให้หน้าเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็แข็งแรง แถมมันยังเสริมเกราะป้องกันให้ผิว แล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิว มันมีประสิทธิภาพในการลดจุดด่างดำด้วย ส่วนในตัวเซรั่มตัวนั้นน่ะ เขายังเป็นสารสกัดที่อนุพันธ์ของวิตามินซีเนี่ย มีความเสถียรสูงมาก เพราะว่าเขาใส่จำนวนเปอร์เซ็นต์นี้แบบเต็มโดสที่อย.กำหนดเลย ซึ่งมันสามารถซึมเข้าผิวได้ง่ายมาก ลดจุดด่างดำได้ง่ายมาก แล้วก็เรียบเนียนรูขุมขนหาย จากที่ฟานลองใช้ไป1วันนั่นแหละคือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันของฟานค่ะ แล้วฟานก็รู้สึกว่าอยากจะมาป้ายยาทุกคนจริงๆ มันดีมากๆ ดูเจ้าของแบรนด์ทุกคน ผู้บริหารบอสของเขาคือแบบสวยจึ้งมาก แล้วที่สำคัญนะคะ คนนี้เลย คุณจ๋ากับคุณอีฟนะคะ แล้วก็บอสอีก2คนเนี่ยเขาก็เป็นผู้บริหารร่วมกันที่มีประสบการณ์กว่า 13 ปีในแบรนด์อีฟ ถ้าใครที่เป็นยุคบุกเบิกของผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยจะรู้จักอีฟอย่างแน่นอน ซึ่งความมั่นใจหายห่วงนี้ฟานขอยกให้กับแบรนด์นี้เลย ใครที่ยังไม่เปิดใจก็ลองเปิดใจดูราคาเพียง 590 บาทนะคะ ทั้ง2กล่องเลย รวมกันแล้วก็ตกพันนิดๆนะคะ และเขาการันตีสินค้าพรีเมียมเหมือนเคาน์เตอร์แบรนด์ในราคาที่จับต้องได้ค่ะ อย่าลืมไปตามกันนะคะ